ครับผมสวัสดีครับมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับของวัน เสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ศูนย์แปด สี่นาทีเกือบห้านาทีแล้วนะครับอ่ะทีนี้ บางคนบางท่านนะครับจะพูดเร็วๆรัวๆหน่อยนิดนึงนะครับบางคนบางท่านบอกว่า เล่นลูกกลิ้งเนี่ยจำเป็นด้วยหรืออย่างที่ผมบอกอในแต่ละคลิปนะครับท่ายืนเล่นวันละสิบครั้งนะนะครับเท่านั้นท่านเกิดซิกแพคแน่นอนอย่างที่ผมว่านะครับบางคนบางท่านตอบคอมเมนต์ผมผมมานะครับไม่ว่าจะทาง Facebook ก็ดีทาง TikTok เราก็ดีนะครับถามมาบอกว่าผมเล่นวันละเป็น สี่สิบห้าสิบ ครั้งวันละเป็นร้อยสองร้อยครั้งนะครับ ในแต่ละยกยกละสี่สิบห้าสิบเล่นหลายๆยกนั่นแหละครับรวมมาแล้วเป็นร้อยสองร้อยครั้งซิกแพคผมยังไม่เกิดซิกแพคผมยังไม่ขึ้นเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับจริงๆการเล่นหลายครั้งนะครับการเล่นหลายครั้งเนี่ย ก็ ไม่ได้ว่าจะทำให้ท่านเกิดซิกแพคได้นะครับการเกิดซิกแพคเนี่ยหนึ่งองค์ประกอบมันหลายองค์ประกอบโดยรวมนะครับการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยอะไรที่สร้างกล้ามเนื้อเราเราไปควบคุมอาหารนะครับไปค้นหาดูในสื่อโซเชียลเรามีข้อมูลให้เรา ดูเยอะแยะนะครับว่าเราต้องควบคุมอาหารอย่างไรทานอาหารแบบไหนอย่างเช่นปลาผักไข่อย่างนี้นะครับไข่นี่สร้างมวลกล้ามเนื้อดีอยู่แล้วครับผมแล้วก็ท่านใดที่ทานอาหารได้ครบห้าหมู่ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีในส่วนตัวผมควบคุมอาหารร่วมด้วยเนื่องจากดูแลสุขภาพเรื่องของความดันก็ดีเบาหวานน้ำตาลในเลือดก็ดีนะครับก็เลยทานอาหารได้ไม่ครบห้าหมู่ผมเน้นปลาผักไข่หนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงละมื้อเย็นอย่างที่ผมพูดเป็นประจำเสมอมานะครับว่าตัวผมปฏิบัติตัวอย่างนั้นครับผมเน้นควบคุมอาหารและก็เน้นควบคุมความดันและก็น้ำตาลในเลือดของตัวเองออกกำลังกายแต่พอเหนื่อยทั้งนี้ทั้งนั้นสรีระของร่างกายคนเราแต่ละคนจะแตกต่างกันไปนะครับแตกต่างกันอย่างไรครับแตกต่างกันตรงที่ว่าบางคนเนี่ยหุ่นดีกล้ามเนื้อขึ้นเร็วนะครับเพราะว่าร่างกายเราแตกต่างกันนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นครับฉะนั้นแล้วพวกเนี่ยออกกำลังกายแต่พอเหนื่อยนะครับรู้สึกเหนื่อยคือหยุดครับคำว่าเล่น สิบครั้งในแต่ละวันเช้าเย็นท่ายืนเนี่ยท่ายืนผมเห็นว่ามันตอบโจทย์ได้ดีมากครับก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าท่ายืนเนี่ยมันโดนจริงๆครับเน้นดันกั้นเก่งครับอ่ะเริ่มครับ นะครับสิบครั้งครับท่ายืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ